มีเรื่องราวให้เกิดแฮชแท็กในเทรนด์ทวิตเตอร์
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่
เรื่องราวให้มีแฮชแท็ก
หลับ แฮชแท็กนั้นก็คือแฮชแท็กภาษีกู
ใช่สืบเนื่องมาจากเรื่องของการจัดเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภา370คนของหมออ๋องค่ะ
ในราคาหัวเราะเลย
หัวละ
หัวละ269 บาทที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งแถวบางโพจนเป็นกระแสดราม่าจนภาษีกูติด trending hashtag อันดับ1เทรนด์ Twitter เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1นี่แหละนะครับก็กลายเป็นประเด็นกันเยอะแยะมากมายจนเกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ที่มีการตีความกันจนถึงตอนนี้ที่ยังไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนนะเพราะกฎหมายประเทศเราต้องตีความ <laughs> กันไปเรื่อยๆนะครับว่าตกลงผิดหรือถูกแล้วมีคนว่าไม่ผิดอีกคนว่าไม่ถูกเรียงกันไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆคือ18สิงหาคมแม่บ้านทุกคนได้รับคูปองแล้วก็เขียนว่า gift voucher และมีชื่อของนายปฏิพัฒน์กำกับเอาไว้ด้วยในคูปอง เพื่อนำมาแสดงก่อนเข้าร้านจากการสอบถามแม่บ้านสภาที่มาก็บอกว่าได้แจกคูปองช่วงเย็นของวันที่17บอกว่าหมออ๋องเนี่ยเลี้ยงบุฟเฟ่หมูกระทะเป็นการเลี้ยงรับรองโดยใช้งบประมาณของรองประธานสภาคนที่1นอกจากรับประทานอาหารแล้ววันนี้จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่ง
อืม
กลุ่มคนที่เราหลงลืมมากที่สุดคือแม่บ้าน
เพราะเขาเหตุผลนะคะว่าแม่บ้านถือว่าเป็นแขกของเขาแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น บุคคลที่ทำให้สภาสะอาดก็คือแม่บ้านนั่นเองซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะก็มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เข้าไปค้นด้วยนะพี่อั๋นเข้าไปค้นระเบียบของกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินค่ารับรองตำแหน่งประธานวุฒิสภาว่า หลายคนอ่ะเพิ่งทราบว่ามีงบส่วนนี้ แล้วที่ผ่านมางบส่วนนี้มันถูกเอาไปบริการให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วงบส่วนนี้มันคือสำหรับรับรองผู้ที่มีผลประโยชน์ทางการเมือง ซึ่งผู้ที่มีผลประโยชน์ทางการเมืองก็ต้องตีความอีกว่าใครที่มีผลประโยชน์ทางการเมือง
ซึ่งก็สามารถตีความได้ว่าแม่บ้านไหมล่ะ
ก็มีผลประโยชน์ทางการเมืองเพราะว่าทำให้ทุกอย่างมันสามารถราบรื่นได้สะอาดสะอ้าน
ถูกต้องอ้าวถ้าคิดว่าไม่มีผลประโยชน์ทางการเมืองก็ลองดึงเขาออกดิ
สสจะไปกวาดขยะเองไหมทำความสะอาดเองไหม
แต่ มันก็อยู่ที่การตีความอีกเดี๋ยวก็หาว่าพี่กวน
ใช่ไงนี่ไม่ได้กวนค่ะนี่เราพูดถึงเรื่องของการตีความกันซึ่ง
และทั้งปวงผมไม่ได้เข้าข้างหมออ๋องนะผมก็นึกในใจว่าแบบ มันก็สุ่มเสี่ยงในช่วงเวลาที่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้เหมือนในความรู้สึกผมรู้สึกว่าแบบ ช่วงนี้มันก็มีการเคลื่อนไหวของอะไรที่ไม่จำเป็นต้องทำอ่ะ
หลายทิศทาง
คือจะทำทำไมให้มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วหมออ๋องก่อนในนี้ก็เพิ่งมีประเด็น เรื่องที่โชว์ไอ้ดราฟเบียร์ไง
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เคลื่อนที่สิ่งที่มันล่อเป้าโดยที่มัน
ค่ะ ไม่จำเป็นต้อง
รอให้นิ่งๆก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
ค่ะ
Green Morning Show.